สวัสดีค่ะแม่บ้านไทยในต่างแดนนะคะใน UK รอบเย็นค่ะรอบดึก บ่ดึกดอก ห้องก็สิ5:30 5:35อยู่นี่นะคะ มื้อนี้ได้หยังกินติพะโล้หมูค่ะพะโล้หมูกินเบิดบ้านมื้อนี้ลูกก็มักกิน พะโล้หมูเอาออกมาสับเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำจิ้มก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว ตักข้าวตัวบาดนี้ อันนี้สิเสิร์ฟของคุณลูกก่อนนะคะ ข้าวจักหน่อย ซาลามี่ ไข่นะคะไข่พะโล้เฮา ต้มเรียบร้อยแล้ว คนละหน่วย ปาด ตั้งกล้องทางนี้นะคะมันค่อยเหลียวเห็นทางพุ่นเพิ่นมืด เป็นแสงบ่ส่องอันนี้ปานใด เมืองไทยคือสิดึกแล้วคือว่าอันนี้คืนวันศุกร์ด้วย ออกเที่ยว <laughs> เจ้าของสมัยตะกี้ว่าเดี๋ยวนี้คือสิบ่ดอก <laughs> พะโล้นะคะใส่ไข่ แล้วก็หมูเฮา ติดมันนะคะ เนื้อหมูติดมัน เดี๋ยวฉีกเป็น ชิ้นเล็กๆให้ลูกก่อน หั่นจักหน่อยก่อน ต้มโดนแล้วค่ะเปื่อยต้มตั้งแต่ว่างเฮ็ดตั้งแต่ว่างเที่ยงพู้นล่ะมันเปื่อยล่ะ ฉีกยุ่ยมันยุ่ยแล้วฉีกยุ่ย มีนี่พร้อม ผักลวก <laughs> เฮ็ดให้มันสีสันน่ากินซื่อๆล่ะค่ะน่ากิน ผักลวก จักสิกินให้บ่ดอกผักก็ได้ผักลวกที่จริงก็กินกับ อิหยังก่อน ส้มผักเนาะผักดองสินำเนาะแต่บ่ได้นี่ เดี๋ยวนะคะ ตักน้ำราดจักหน่อยก่อน หน้าตา พะโล้เฮานะคะ เดี๋ยวเติมน้ำก่อน เอาน้ำราดให้เขาก่อน ไม่อยากบอกเลย น้ำอร่อยอร่อย น้ำมันนัว อุ๊บ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งหน้าตาพะโล้เฮานะคะพะโล้เดี๋ยวหมุน เนี่ยนะคะพะโล้ อันนี้ของคุณลูกนะคะ ของคุณลูก เรียบร้อยแล้ว บาทของคุณพ่อบ้านกับแม่บ้าน เดี๋ยวจัดใส่จาน เดี๋ยวเอิญลูกมาเอาก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง มาฟิลโซฟี come on, come to get your dinner, darling. ช้อนส้อม Come on then.
Mummy, I did it first. And I did it.
เนี่ย
I kind of did it.
Pork.
Ew.
Oh, no say even you have banana. Banana. <laughs> กินนะคะ ต้องกินโอ้กินบ่ได้ เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้บานิเสิร์ฟของคุณพ่อบ้านกับแม่บ้านก่อนบานเนี่ย Presentation ต้องจัดใส่จานที่สวยงามจักหน่อย เห็นบ่ ดับ กินข้าวได้ก็บ่ซ้ำข้าวไทยเฮา นี่นะคะ เดี๋ยวไข่ให้พ่อบ้านก่อน เนื้อหมู พ่อบ้านบ่มักมันก็ดอ แต่ของเสียวมันมันดอก ให้เราอันนี้หั่นเอง อันนี้ของแม่บ้าน พะโล้เฮานะคะหั่นเรียบร้อยแล้ว จัดใส่จานอย่างเดียว เหลืออยู่น้อยหนึ่ง เจ้าของค่อยเอา เหลือน้อยนึง เอาใส่ในน้ำไว้ดิ โอ้ บ่ ผักลวกเฮานะคะ ผักลวก ผักลวก โอ้ ลืมไข่ ว่า ลืมไข่ของเจ้าของ ใส่ไข่นั่นปะ น้ำหลายหลายน้ำพะโล้ แต่ว่าน้ำนัวค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าเฮ็ดหลายเกินไป เป็นละพาเช็ดมือ มันแนวเถียง ผัก เดี๋ยวนะคะ เบิ่งผัก ผักลวก อาจจะของสิกินเองเราบวบๆเนี่ย เลี้ยงให้มัน โอ้ย ลืมเอาผัก ลืมเอาผักนี่โรยหน้า ยับไป แต่ง เปิดร้านอาหารอยู่บ้านเจ้าของนี่แหละค่ะ <laughs> ลูกค้ากับสามีและลูก ไม่หลายดอกนะ เหลือก็สิเจ้าของสิกินเอง อันนี้น้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มเฮ็ดเอง สิราดไปเลยมันก็สิเผ็ดนะ ย่านเราเผ็ด แต่ของเจ้าของสิราดไปดอก แต่ของเราสิเอาใส่ อันนี้ของแฟนเนาะค่ะ ก็สิใส่น้ำจิ้มไก่ลงไปจักหน้อยนึงให้มันออกหวานๆของเราดอก ของเจ้าของบ่ใส่ ของเจ้าของพอดีแล้ว อันนี้มันอยากออกเผ็ดแห้งนะ สูตรผสม สูตรแม่บ้าน น้ำจิ้ม โอ้ แห้งเผ็ดกว่าเก่า แต่ว่ามันก็แซ่บ นี่สิเอา แต่มันก็แซ่บนะคะ แซ่บ ราดน้ำก่อน โอ้ คนสิใส่หมูเฮาเนาะ หั่นหลายโพดผักก็ได้ สวัสดีจ้า ได้หยังกินแลงเนาะ โอ้ พะโล้ค่ะ พะโล้หมู <laughs> กำลังนั่งคิดอยู่มันเผ็ดบ่เผ็ด อันน้ำจิ้ม เดี๋ยวมาเบิ่งหน้าตานะคะ สวัสดีค่ะชบา มาเบิ่งหน้าตาพะโล้หมูนะคะ เรียบร้อยนะ อันนี้ของสามี อันนี้ของดิฉันค่ะ สิกินน้ำจิ้มถ้วยใหญ่ดอก เรียบร้อยแล้วนะคะ อาหารเย็น พร้อม เรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟ ใช่ละ หาซ้อนหาส้อม ช้อนส้อม มื้อนี้สิกินแล้วก็สิเบิ่งหนังกันนะ Friday night Film night เป็นของอยู่บ้านนะ ว่าอยู่บ้านนี่วันศุกร์นี่ต้องเบิ่งหนังกัน คือลูกเบิ่งนำ ลูกเบิ่งหนังคือกัน เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวไปกินข้าวนำกันนะคะ สวัสดีค่ะ